สวัสดีค่ะ ดิฉันภัครสอินเสา วันนี้เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ประสิทธิ์ ประพิณมงคลการ ประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือที่รู้จักกันในนามกทช ท่านให้เกียรติมาเพื่อตอบคำถามเราผ่านสื่อ Digital Media ซึ่งถือเป็นรูปแบบใหม่ที่จะสื่อสารกับพวกท่านในวันนี้นะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ที่เราได้เชิญท่านมาชี้แจงเนี่ยประเด็นหลักก็คือว่าเรื่องของการออกใบอนุญาต 3G ค่ะ เข้าคำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามแรกที่อยากจะเรียนสอบถามอาจารย์ก็คือว่าประโยชน์ของการมี 3G ของประเทศไทยเนี่ย อาจารย์คิดว่ามีอะไรบ้างนะคะ
คืออย่างนี้ครับ สามจี เป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งต่างประเทศใช้กันมา สิบ ปีแล้ว เป็นการใช้คลื่นความถี่ในย่าน สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งมีการศึกษามากมายว่า สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นั้นเป็นย่านความถี่ที่ให้บริการแก่ ข้อมูล แก่วิดีโอและเสียง ในที่มีการจราจรมากที่สุด อย่างเช่นในหัวเมืองใหญ่ที่มีผู้คนใช้กันมากมาย เพราะมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ ในขณะเดียวกัน 2G บ้านเราได้ใช้กันมาสิบกว่าปีแล้ว เริ่มตั้งแต่ที่ ความถี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์ มา แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ มาถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นความถี่ที่ใช้อยู่ปัจจุบัน ท่านจะเห็นได้ว่าพัฒนาการในต่างประเทศนั้น พัฒนาจาก 2G ไป 3G จาก 3G ก็ไป สามจุดห้าจี จนทั้ง สามจุดเก้าจี แล้วก็บางแห่งก็คุยกันว่ากำลังพัฒนาถึง สี่จี แล้ว
อาจารย์คะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี 3G อะค่ะว่าถ้าสมมติเราเอา 3G มาใช้ในปัจจุบันเนี่ยมันจะกระทบต่อผู้ใช้บริการ 2G หรือเปล่าอะคะ
ผมมองอีกแง่หนึ่งก็คือว่า ผู้ที่ใช้ 2G อยู่ปัจจุบัน ส่วนใหญ่ มือถือของเขาก็รับ 3G ได้ด้วยแล้ว มีเฉพาะมือถือที่เป็นลักษณะ ราคาถูกที่ยังรับ 3G ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า ความต้องการของผู้ใช้ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนจาก การใช้คำพูดหรือเสียงมาเป็นข้อมูล และมาเป็นเรื่องของภาพถ่ายและวิดีโอ และก็ ผลกระทบก็คืออย่างนี้ครับ หลายท่านคงอาจจะคิดว่าเมื่อมี 3G แล้วจะทำให้ราคา การใช้บริการ แพงขึ้น การใช้บริการแพงขึ้นหรือไม่นั้นคงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งก็คือการแข่งขัน ถ้ามีการแข่งขัน ถึงขั้นรุนแรง ราคาต่างๆก็จะถูกลงถ้าท่านกลับไปนึกถึงสมัยก่อนเมื่อตอนที่กทช.เข้ามากำกับดูแลสมัยแรกๆค่าโทรศัพท์ ต่อเดือนต้อง ห้าหกร้อย บาทตอนนี้ค่าโทรศัพท์นี่ท่านจะใช้ถูกลงไปเยอะ ไม่ว่าจะ prepaid phone ครับไม่ว่าจะ postpaid phone ครับนะฮะ ทั้งคู่ก็ราคาถูกลงมามากมาย ซ้ำยังมีการทำโปรโมชั่นอีก เช่นเดียวกันถ้า 3G มีการแข่งขันกันมากราคาของการให้บริการก็จะ ถูกลงไปมากในขณะเดียวกันท่านจะได้มีโอกาส ใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆยกตัวอย่างเช่น ถ้าเปิดท่านอยากจะใช้ในการศึกษา ในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมีโอเปอเรเตอร์ที่จะเอาเรื่องของ แบบเรียนต่างๆของทางด้านที่เราเรียกแบบเรียนอิเล็กทรอนิกส์มาทำเป็น mobile learning ให้นักเรียนนักศึกษาไปใช้งาน
อาจารย์คะงั้นจากประโยชน์ของ 3G ที่อาจารย์ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นเนี่ยค่ะ ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาที่ผู้บริโภคเขาสงสัยกันคือว่าคนที่ใช้ 2G อยู่เดิมเนี่ยเขาจะโทรหา 3G ได้ไหม หรือคนที่ใช้ 3G เนี่ยโทรหา 2G ได้หรือเปล่า แล้วเขาต้องเปลี่ยนเครื่องไหมคะ
คือการใช้โทรศัพท์ 2G โทรข้ามโครงข่ายไป 3G หรือจะ 3G โทรข้ามโครงข่ายมา 2G นั้น ตามหลักเกณฑ์การใช้และเชื่อมต่อโครงข่ายเรายอมให้ทำกันอยู่แล้วในลักษณะเป็น domestic roaming กันอยู่ได้ แต่ที่ท่านยังเข้าใจไม่ค่อยตรงกันตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านจะใช้ความได้เปรียบของท่านกีดกันไม่ให้คนมาใช้เนี่ยคงจะไม่ได้เพราะว่าการที่ท่านมี 3G ใหม่ท่านก็ต้องให้คนไปใช้เหมือนกับที่ท่านจะใช้เองด้วยซ้ำนะฮะทีนี้ประเด็นก็มีอยู่ที่ว่าเรายังมีเรื่องของสัญญาสัมปทานในส่วนหนึ่งก็คือ 2G ที่ยังมีสัญญาสัมปทานอยู่หลายปีก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นของใหม่ที่เป็น 3G เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องแยกบัญชีต่างๆชัดเจนส่วนที่มีรายได้ต้องจ่ายค่าสัมปทานก็ไปจ่ายส่วนที่ไม่มีก็นั่นทีนี้ในฐานะผู้ใช้เราคงไม่มีข้อกังขาในเรื่องของ ท่านจะพูดข้ามโครงข่ายไป แล้วก็ท่านจะส่งเป็น message ก็ได้ท่านจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ก็ได้ เอ็ม เอ็ม เอส ก็ได้ถ้าเป็น เอ็ม เอส ยิ่งดีใหญ่ถ้ากรณีที่เป็น 3G ภาพที่ท่านส่งไปจะเร็วกว่าปัจจุบันมาก เพราะว่าความเร็วในการรับส่งข้อมูลนี่ สูงกว่ามากเป็นสิบสิบเท่า ก็จะไม่มีผลกระทบอย่างไรทั้งนั้นแม้ว่าจะ 2G ไปยัง 3G 3G มา 2G
สำหรับประเด็นต่อไปที่อยากจะเรียนถามอาจารย์อีกสักข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการออกใบอนุญาต 3G ของกทช.ซึ่งประเด็นแรกเนี่ยก็คือตัวนี้มันทำให้รัฐสูญเสียรายได้ไหมคะอาจารย์
เมื่อกี้เรียนให้ท่านผู้ฟังทราบแล้วว่า มันมีสองส่วนส่วนที่เป็นรายได้ส่วนแบ่งรายได้ให้กับรัฐวิสาหกิจที่เป็นผู้ให้สัมปทานเรื่องคลื่นความถี่ 2G นั้นในยุคสมัยก่อนนั้น ท่านก็ยังคงจะให้บริการต่อไปได้ แต่ก็หลังจากสักสามปีแล้วรายได้ส่วนนี้จะค่อยๆลดน้อยลง แต่รายได้ลดน้อยลงไม่ได้หมายความว่าท่านจะสูญเสียรายได้จริงๆ เพราะท่านยังมีโครงข่ายจำนวนมากมาย ซึ่ง สามจี จะต้องขอใช้โครงข่ายตัวนั้นด้วย เพื่อเป็นการส่งผ่านสัญญาณของเขาไปยังผู้ใช้บริการทั่วราชอาณาจักรซึ่งข้างโครงข่ายตอนนี้ท่านมีมากมาย ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ในการให้บริการแก่ ท้องถิ่นต่างๆ โครงข่ายของท่านก็จะไปถึงท้องถิ่นได้ดีกว่าโครงข่ายของ สามจี ยกเว้นเฉพาะในกรณีที่อยู่ในเมืองใหญ่ ซึ่งมีจำนวนผู้ใช้มาก ว่า สามจี จะมีประโยชน์ตรงนี้แหละที่จะ จุดที่เป็น cell site เล็กๆของ สามจี จะทำให้สามารถให้บริการแต่ลูกค้าได้มากกว่า
แล้วสมมติว่าถ้าสมมติว่ามีการออกใบอนุญาต สามจี แล้วเนี่ยเขาบอกว่ารัฐเนี่ยจะสูญเสียรายได้ถึง สามแสนล้านบาทเลยเนี่ยตามระยะเวลาของสัญญาสัมปทานที่เหลืออยู่เนี่ยมันข้อนี้อาจารย์เห็นว่ายังไงคะ
ครับเป็นคำถามที่ดีมาก หากลองเปรียบเทียบกับรายได้ที่รัฐได้รับ หากกทช.ออกใบอนุญาต สามจี นั้น กับผมขอแจกแจงเป็นดังนี้ ส่วนแรกคาดว่ารัฐจะยังคงมีรายได้จากค่าสัมปทานเดิมจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท ซึ่งส่วนนี้อาจลดลงจากการที่ลูกค้าทยอยสมัครใจเปลี่ยนมาใช้บริการเครือข่าย สามจี แทนในส่วน ช่วงเวลา แปด ปีของระยะเวลาสัมปทานเดิมที่ยังเหลืออยู่ ส่วนที่สอง รัฐจะมีรายได้จากภาษีที่ผู้ประกอบการจ่ายให้กับรัฐเพิ่มขึ้น จำนวน สามหมื่นหกพัน ล้านบาท อันเนื่องมาจากที่ผู้ประกอบการ ไม่ต้องแบ่งส่วนรายได้ให้กับเจ้าของสัมปทานใดๆอีกต่อไป ส่วนที่สาม เมื่อกทช.เปิดให้มีการออกใบอนุญาต สามจี ให้กับผู้ประกอบการสามราย คาดว่ารัฐจะมีรายได้จากใบอนุญาต สามจี ขั้นต่ำจำนวน สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านบาท และยังสามารถเก็บค่าธรรมเนียมใบอนุญาต อีก หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากบริการ สามจี ตลอดอนุญาต ตลอดอายุใบอนุญาต สามจี จำนวน สิบห้า ปี คิดเป็นจำนวนเงินถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท ฉะนั้นรวมแล้วเท่ากับว่าระบบใน ใบอนุญาต สามจี ของกทช.จะทำเงินให้รัฐได้รวมถึง สี่แสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท ถ้านำมาเปรียบเทียบกับรายได้จากระบบสัมปทานเดิม สามแสน ล้านบาท ก็จะเท่ากับว่ารัฐจะมีได้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท จากการออกใบอนุญาต สามจี กทช.นอกจากนั้นธนาคารโลกทำวิจัยเมื่อปี สองพัน เก้าทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเพิ่มของอัตราการเข้าถึงของบรอดแบนด์หรือ 3G ในประเทศจะทำอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศนั้นเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นจำนวนตัวเลขจำนวนไม่น้อย มีการประมาณการตัวเลขใน ห้า ปีข้างหน้า มีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มของบรอดแบนด์รวมถึง 3G หรือการเข้าถึงโทรคมนาคม น่าจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันจะส่งผลให้ตัวเลขเศรษฐกิจมวลรวมของประเทศหรือ จี ดี พี เพิ่มขึ้นเป็นถึง แปดแสนล้านบาท สรุปรัฐไม่ได้เสียอะไรเลย นอกจากนั้นรัฐยังได้ประโยชน์ต่างๆ มากมายมากกว่าที่ตัวเงินที่นั่น แล้วก็จะทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และการใช้ประโยชน์ต่างๆ ตลอดจนพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมต่างๆ ได้พัฒนาดีขึ้นไปด้วย ถึงวันนี้แล้วควรจะให้พี่น้องชาวไทยได้มีโอกาสที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ เพื่อความผาสุกหรือความ มีชีวิตที่มีคุณค่ามากกว่าเก่า คุณภาพมากกว่าเก่า